เดี๋ยวลิเดียจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าอาณาจักรเฟอร์นิเจอร์ของร้านทีวีสาขาจะมีอะไรบ้างและพี่ๆเขาอยากแนะนำโซฟาตัวไหนให้กับลิเดียบ้างตามมาเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้โซฟารุ่นนี้ชื่อโซฟาคอนแลนด์รับน้ำหนักได้เยอะด้วยนะคะ ดึงนอนได้ด้วยค่ะ
หันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียว
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้พี่จะพาไปกิน
แล้วก็นอกจากดึงนอนแล้วโซฟาตัวนี้ทำอะไรได้อีกบ้างคะ
รับประกันโครงสร้างให้สามปีนะคะ ดึงนอนได้หลังปรับได้นะคะ เนื้อผ้ากันรอยขีดข่วนด้วยนะคะ
รับน้ำหนักได้เยอะไหมคะ
รับน้ำหนักได้เยอะเลยค่ะ
อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนไทยใจผมอะไม่มีใครใจผมอะมีแต่คุณให้คุณมาจับเอ็นอุ่นไม่งั้นเหมือนกับ
และราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะโซฟาตัวนี้
ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ตัวนี้โซฟา
ปกติราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะมาได้เลย
เหลือ
เหลือ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ที่นี่ที่เดียวนะคะ
ฝากกันไว้ด้วยนะคะกับพันทิพย์ทีวีสาขาเวียงสานะคะและถ้าลูกค้าเข้ามานะคะลูกค้าก็จะได้เจอ พี ซี คนสวยคนนี้เลยค่ะแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ชื่อตะแตงค่ะเป็นซีในสลีปค่ะเวียงสาค่ะเวียงสานะคะ
ค่ะ ค่ะฝากฝากด้วยนะคะอย่าลืมนะคะคิดถึงผู้ชายฟ้าและเฟอร์นิเจอร์คิดถึงพันทิพย์ทีวี
แต่น้องอยากกินอย่างงู้นน้องไม่คิดถึงคนนี้น้องคิดถึงแต่คนนั้น แต่น้องคิดถึงชีวิตชีวิต